สวัสดีครับโยธินน้ำเชื่อมดาราสห
คู่แรกนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ครับ 120ครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่ง
เกินปอนด์ครึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งซ้อมที่กับผู้กองนั้นนะกี่วันนะ
ครับ 2-3 จิตครับ
เราสไตล์ไงมวยเข่าฝีมือหรือว่ามวยเปิดเกม
ก็เปิดเกมเตะต่อยครับ
คู่ต่อสู้เคยชกกับเขาไหม
เคยครับ
เป็นไงกี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งเสมอกันมา
ที่
ที่รังสิตเนี่ย
รังสิตวันนั้นร้อยเท่าไหร่
120ครับ
วันนี้ก็ร้อย
20
ไม่มีปัญหา
ครับผม
ตอนนี้เกินอยู่ประมาณปอนด์กว่า
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุ
60 โลครับ 21ครับ
เขามีอะไรที่ชกกันมาเนี่ยมีอะไรบ้าง
เขาก็มีเข่าตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่ายาวกว่านะ
ครับ
เราก็เจออย่างนี้ตลอด
ครับผม
ตอนนี้วางแผนเรียบร้อยอ่ะลูกหลานล่าสุดชกไว้ที่
ครับ รังสิตนะครับเสมอกันมา
เสมออ๋อแล้วก็ก่อนหน้าไฟเป็นไงชกที่ไหน
ก็รังสิตชนะน็อกยก2 โลเงินครับ
ชนะนอกยก วันนั้นร้อยก็120เหมือนกัน
วันนั้น119ครับ
เวท120นี่โอเคไหม
โอเค
ไม่ตึงไม่เล็กคุมกี่โลได้นะ
ประมาณ5 โลได้
ก็เยอะพอสมควรนะอ่ะฝากแฟนคลับหน่อยคนจังหวัด
ครับ ครับ ฝาก FC ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้ก็มาเต็มที่ครับมาเก็บชัยชนะให้ได้
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ
ครับผม
วันนี้
ครับเพชรขวัญชัยเพชรสุพรรณนันตองหาเชียงใหม่ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอดำรงฤทธิ์ครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
พิจิตรครับผม
มีใครเป็นผู้ป้องกันซ้อมบ้างครับอยู่นะ
เพชรมนตรีก็เพชรขุนศึกครับ
ก็เพื่อนพี่ในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุ
18ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
60ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือเข้าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับโยธิน
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ที่นี่นะครับ
เรารังสิตนี่เลยแล้วเป็นไง
ครับผม เสมอครับ
อ๋อเสมอกันไปเวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อย
ครับ 120ครับ
ก็เวทวันนี้เลย
ครับผม
แล้วเกิดอย่างเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
ฝีมือครับเตะครับ
แล้ววันนี้มาเจอเขาไปที่สอง
ครับผม
เราวางเกมวางแผนไงดี
มากันแข้งเดินแทงครับ
ก็คือตามสไตล์เราเลย
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่ นี่ป่ะ
ครับผม
วันต่อยกับ
โยธินนี่นะครับ
อ๋อวันนี้มาล้างตากันเลยคือว่าเอาชูเดียวเลยว่างั้นเถอะ
ครับผม ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะได้ไหม
ได้ครับ
คือวันนี้มาพร้อมเต็มที่เลย
ครับผม
ถ้าเกิดวันนี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาสบายเลยเนาะร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะเต็มที่
ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
วันนี้คุมมา5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟแล้วประมาณ
50ครับ
เราคนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนกำแพงเพชรและคนพิจิตรเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะวันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วย
ครับผม ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดี
ขอบคุณครับ
มาครับ